นะครับ
ครับ
เอ่อเรื่องต้นทุนการศึกษาครับอย่างโรงเรียนที่รวยกับโรงเรียนจนนะครับควรปรับปรับยังไงบ้างอะครับ
นี่จากงานวิจัยเก่าเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าโรงเรียนที่มีค่าเฉลี่ยของที่ที่เรียกว่าเป็นไอ้ socio economic index เนี่ยนะก็คือ ดัชนีความร่ำรวยยากจนแล้วก็คือมันมันไม่ใช่ใช้แค่ความร่ำรวยยากจนเฉยๆมันใช้การศึกษาของพ่อแม่อะไรต่างๆด้วยเนี่ย เราเห็นว่ายิ่งพ่อแม่มาเด็กที่มาจากครอบครัวที่มีพ่อแม่ร่ำรวยแล้วก็ฐานะดีเนี่ยคะแนนจะสูงไปมากเลย แล้วก็แน่นอนมันมันอันนี้ชัดเจนเราก็รู้กันอยู่แล้วนะ แต่ รัฐเนี่ยจะมีทำยังไงให้ลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้นะ ครับลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้ก็คือในการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยการอุดหนุนเงินต่อหัวให้กับเด็กยากจนกับเด็กร่ำรวยเนี่ยมันต้องไม่เท่ากัน เพราะอย่างเมื่อกี้ที่ในในเอ่อ presentation เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า ตรงเด็ก ที่มาจากครอบครัวร่ำรวยเนี่ยพ่อแม่เนี่ยใช้จ่าย ใช้จ่ายทางด้านการศึกษาเนี่ยสูงกว่า เด็กครอบครัวที่ยากจนด้วยฉะนั้น รายได้เขาก็สูงกว่า ค่าใช้จ่ายก็เป็นสัดส่วนที่สูงกว่าฉะนั้น รัฐเนี่ยต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางโอกาสทางการศึกษาตรงนี้คือ การจ่ายเงินให้เท่ากันเนี่ยทั้งเด็กจนเด็กรวยมันไม่ใช่การ เอ่อ มันไม่ใช่ทำให้ความเท่าเทียมเกิดขึ้นนะฮะความเท่าเทียมจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรัฐเนี่ยต้องใช้จ่ายเพื่อไปชดเชย
ฮะ สิ่งที่
สิ่งที่ ครอบครัวยากจน ที่ที่ครอบครัวยากจนใช้จ่ายไม่เท่ากับครอบครัวร่ำรวย และ แม้กระทั่งไอ้การคุณภาพการศึกษาที่เขาได้รับเช่นตั้งแต่วัยอนุบาลมาถึงปัจจุบันมาถึงตอนเข้ามาถึงป หนึ่งเนี่ยนะ
ฮะ
มันก็ต้นทุนมันก็ไม่เท่ากันแหละครับ
ครับ
ซึ่งเรามีการ